大家好，今天点心龙来了。今天老师来教汉语。今天有什么学习跟老师来教啊？สวัสดีครับ นักเรียนวันนี้เราซื้อก็กลับมาแล้วนะครับ กับวิชาภาษาจีนนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในบทที่ 2 นะครับ ก็คือตี้เออเคอ ตี้เออเคอ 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 ตี้นะครับแปลว่าลำดับ เออหมายถึงเลขอะไรเอ่ย เลข 2 เคอนะครับแปลว่าบทเรียนนะครับ ตี้เออเคอก็คือบทที่ 2 นั่นเองเห็นไหมครับ ก็คือตี้แปลว่าลำดับ ก็คือการเอาเนี้ยไปใช้กับคำว่าตี้เนี่ยไปใช้กับตัวเลขนะครับ ว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นั่นเอง ส่วนสุดท้ายนะครับคือเคอนะครับหมายถึงบทนั่นเองวันนี้บทที่ 2 เราซื้อเคยสอนไปบ้างแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ แต่ก่อนที่นักเรียนจะ ยังไม่ได้หนังสือนะครับ วันนี้นะครับเราซื้อก็จะมาสอนที่สือซื่อแย่นักเรียนเดาออกไหมเราซื้อสื่อกำลังพูดอะไรเอ่ย สือซื่อแย่สือซื่อสือซื่อก็เท่าไหร่สือคือ10ซื่อก็คือ4สือซื่อก็แปลว่า10 4ส่วนแย่นะครับแย่นะครับแย่แปลว่าหน้านะครับแย่แปลว่าหน้าอันนี้สอนให้รู้ไว้นะครับแย่แปลว่าหน้าสือซื่อแย่ก็หน้าที่14วันนี้เราก็เป็นการทบทวนพร้อมกับมีหนังสือไปด้วยนักเรียนเราก็มาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของสระนั่นเองสระต้องอยู่ด้านหลังพยัญชนะอยู่ด้านหน้าโอเคนะครับอีกครั้งนะครับสระภาษาจีนก็เหมือนกับสระภาษาไทยสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้องอยู่ด้านหน้าแต่พยัญชนะจะมีอะไรบ้างสื่อเป็นไว้ก่อนให้นักเรียนดูว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสระโดยบทที่1นะครับนี่ถือว่าทบทวนนะครับเราก็จะเรียนสระ I และสระเอยอีกนะ AI ก็เป็นสระ I EI ก็คือสระเอยและ UI สระอุยโอเคเนาะ ต่อไป วันนี้เราก็จะมาเรื่อง A กับ O เป็นสระเอาO กับ U เป็นสระ O โอเคนะ เอาและ O I กับ U ตรงนี้นะครับออกเสียงปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนเสียงก็คือเสียง u นะครับ u u ก็จะมีสระ นักเรียนสามารถเอาดินสอเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาดูคลิปอีกถ้านักเรียนเข้าใจหลักการแล้วนี่คือสระเอาเอาดินสอเขียนได้นะสระเอา O กับ U ติดกันเป็นสระ O นะ O สระโอ นักเรียนสามารถเอาดินสอเขียนได้นะ สระโอ ออ่าง วอแหวนก็ได้อนุญาต และ I กับ U นะครับ ทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเสียงเป็นสระอิวนะครับ อ่ะ ต่อไป เรามาฝึกสะกดที่สระเอากันเลย ปัว เอา เป่าทำให้เรารู้ว่าด้านหน้าคือพยัญชนะปัวนั่นเอง อีกครั้งครับ ปัว เอา เป่า ปัว เอา เป่า โอเคเนาะ ต่อไป พอ เอา เผา พอ เอา เผา ทำให้เรารู้ว่าพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัว พอนั่นเอง เขียนด้วยตัว p ต่อไป มอ เอา เมา มอ เอา เมา ทำให้เรารู้ว่าตัว m เนี่ย คนจีนเรียกว่า มอนั่นเอง เพราะมอ เอา เมา นักเรียนเขียนภาษาไทยกำกับก็ได้นะครับ นักเรียนจะได้จำได้ ต่อไปตัว D นะ อ่านว่า เตอ เอา เตา เตอ เอา เตา แสดงว่าตัว D อ่านออกเสียงเป็นตอ เต่า ก็คือตัวเตอนะ ไม่ใช่ตอนะ ต้องเป็นเตอ เอา เตา ต่อไป เธอ เอา เทา เธอ เอา เทา แสดงว่าตัวทีอ่านว่าเธอนั่นเอง เธอ เอา เทา ต่อไป เนอ เอา เนา เนอ เอา เนา แสดงว่าตัว n อ่านเสียงว่าเนอนั่นเอง เนอ เอา เนา ต่อไป เลอ เอา เรา เลอ เอา เรา แสดงว่าตัว L เนี่ย ตัว L ภาษาอังกฤษอ่านว่าเลอนั่นเอง เป็นเลอ เอา เรา เลอ เอา เรา ต่อไปตัว G นะ อ่านว่า เกอ เอา เกา เกอ เอา เกา แสดงว่าตัว G ภาษาอังกฤษออกเสียงกอไก่ก็คือตัวเกอ ไม่ใช่กอ ไม่ใช่กอนะ ต้องเป็นเกอ เอา เกา นักเรียนเขียนคำว่าเกาลงไปก็ได้นะ ภาษาไทยนะ ต่อไปตัว K นะ เคอ เอา เขา เคอ เอา เขาตัวเคอ เอา เขา ตัว K ก็คือตัวเคอนั่นเอง รวมเป็น เคอ เอา เขาโอเคนะครับ ต่อไปตัวสุดท้าย เฮอ เอา เฮา เฮอเอาเฮาแสดงว่าตัว h ออกเสียงเป็น ตัวเฮอนะฮอนกฮูกนะแต่ว่าไม่ฮอนะต้องเป็นเฮอเอาเฮารวมกันใหม่ตั้งต้นเป็น ปัวเอาเปา พอเอาเผา มอเอาเมา เตอเอาเตา เธอเอาเทา เนอเอาเนา เลอเอาเลา เกอเอาเกา เคอเอาเขาและเฮอเอาเฮา ต่อไปสระโอกับยูเป็นโอใช่ไหมเขียนภาษาไทยได้นะโอ เรามาสะกดพร้อมกันตัว P เมื่อกี้เราอ่านตัวข้างบนไปแล้วออกเสียงเป็นพอพานแต่อ่านออกว่าพอไม่ได้ต้องเป็นพัวโอ โพเห็นไหมด้านหลังเป็นโอใช่ไหมด้านหน้าเป็นพอพอใช่ไหมพอโอโพ ออกเสียงพอไม่ได้ ต่อไปตัว M นะเมื่อกี้เราออกเสียงแล้วว่ามอเอาเมาใช่ไหมแสดงว่าตัวหน้าต้องเป็นมอแน่นอนรวมกันเป็นมอโอโม มอโอโม มอโอโม ต่อไปตัว F ก็คือ for นะ for o fo for o fo for o fo ต่อไป ตัว D เนี่ยนะอ่านว่าเตอก็เป็น เตอโอโต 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 ต่อไปตัว T นะเธอโอโท เธอโอโท เธอโอโท ตัว L นะ เลโอโล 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 ต่อไปตัว G ก็อ่านว่าเก โอโก เก โอโก เก โอโก ต่อไปตัว K เคโอโค เคโอโค ตัว H เฮโอโฮ เฮโอโฮ และตัวครบแล้วก็จะเป็นพอโอโพ พอโอโพ มอโอโม มอโอโม ฟอโอโฟ ฟอโอโฟ เตอโอโต เตอโอโต เทอโอโท เทอโอโท เลโอโล เลโอโล เกโอโก เกโอโก เคโอโค เคโอโค และเฮโอโฮ ต่อไป สระนี่นะ เป็น I กับ U เป็น อิว สระอิวนะ เรามาเจอตัวนี้ตัว M ก็คือ อะไรเอ่ยจำได้ไหมจำได้ไหมตัวหน้าพยัญชนะตัวมาหน้าก็คือมเป็นม อิวมิว ม อิวมิว ต่อไปตัว D ก็คือตัวเตอเตออิวติว เตออิวติว เตออิวติว ตัว N ตัว N คืออะไรนักเรียนจำได้ไหม ตัว N เจอมั้งยังนี่ไงเนี่ยตัวนี้เนาะ เนอเอาเนาใช่ไหมตัว N ก็ต้องเป็นตัวเนอก็เป็นเนออิวนิว เนออิวนิวทวนใหม่เนาะมออิวมิว เตออิวติว เนออิวนิวตามทันไหมต่อไปตัว L นะก็คือตัว เลอนั่นเองก็เป็นเลออิวลิว เลออิวลิว เลออิวลิวต่อไปตัว J เป็น G ตัวนี้เป็นเสียงสระอีแล้วนะ G U รวมกันเป็นจิว G U จิวต่อไปตัว Q นะ C U ชิว C U ชิว C U ชิวและตัว X นะเป็น C U ซิล C U ซิล C U ซิลลงใหม่แล้วต้นมออิวมิว มออิวมิว เตออิวติว เตออิวติวและเนออิวนิว เนออิวนิว เลออิวลิว เลออิวลิว จีอิวจิว จีอิวจิว ชีอิวชิว ชีอิวชิว ซีอิวซิวนั่นเอง สำหรับนักเรียนตรงไหนงงนะนักเรียนเอาดินสอจดได้นะครับต่อไปเรามาดูตรงนี้ นักเรียนจำได้ไหมวิ่งก็คืออะไรเอ่ยเคยสอนไปแล้วดูจากตรงนี้ก็ได้ พอเอาเผาแต่นี่ดูเนี่ยนักเรียนดูตรงนี้เนาะตัวนี้คือเราเรียนในเนี่ยใช่ไหม สระอะไรเอ่ยสระเอานะพอเอาเผาเสียงสามัญเนี่ยได้เผาแต่มีเรื่องของวรรณยุกต์เข้ามาเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมทุกคำจะมีขีดอยู่ข้างบนหัว ตรงนี้คือเครื่องหมายวรรณยุกต์นะครับนักเรียนแต่วรรณยุกต์เราซื้อยังจะไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนจะงงเอาแค่ตรงนี้ก่อนพอเอาเผาดังนั้นคำนี้มีเสียงสามัญว่าเผาแต่วรรณยุกต์จะผันอะไรก็แล้วแต่ก็เรื่องของเขาแต่เราเรียนรู้ตรงนี้ก่อนว่ารวมกันแล้วได้เสียงสามัญว่าเผาตัวนี้ล่ะ ตัวเธอไอตัวทีใช่ไหมทีเมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว ตัวทีก็คือตัว เธอดังนั้นเมื่อตัวเธอมาเจอกับสระโอกับยูเราคือสระอะไรเอ่ย สระ โอรวมกันก็เป็นเธอโอ โทใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเธอโอโทป่ะ ใช่เนาะ พอเอาเผาเห็นไหมเธอโอโทเห็นไหมง่ายไหมเรามาดูตรงนี้นี่ Q I U ตัว Q ภาษาอังกฤษ I กับ U I กับ U คือสระอะไรนักเรียนสระ อิวดังนั้นรวมกันตัวนี้เห็นไหมตัว Q ก็ตัวนี้ใช่ไหมแสดงว่าเราเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ ดังนั้นคำนี้ลูกบอลก็คืออะไรเอ่ยถ้านักเรียนจำคำศัพท์ได้ที่ครูเคยสอนมาแล้วก็สะกดได้นั่นเองก็คือชีอิวชิวนั่นเองอันนี้เป็นคำเราซื้อผันวรรณยุกต์ให้ วิ่งก็คือเผ่า เผ่า เผ่าเผ่าแปลว่าวิ่ง เธอโอโทนักเรียนได้โทแล้วแต่คำนี้เราซื้อบอกว่ามันเป็นส่วนของศีรษะอ่านว่า โถ โอเคเนาะ ต่อไปชีอิวชิวแต่เราซื้อสอนไปแล้วเมื่อหลายครั้งก่อนก็คือฉิวที่แปลว่าลูกบอล ฉิว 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 ลูกบอล เผ่า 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 วิ่ง โถ โถ ศีรษะ ฉิว ฉิวลูกบอล ต่อไป ตรงนี้ข้ามไปก่อนเนาะก็จะได้ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยวคือขอดูแป๊บนึงเนาะ โอเค หน้าต่อไป ก็จะเป็นคำศัพท์ด้านล่างนะ ก็จะมีตัวนักเรียนดูตรงตัวย่อนี้เนาะ go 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 แปลว่า สุนัข go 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 สุนัข หนิว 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 วัว อีกครั้งเนาะ หนิว หนิว วัว โถ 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 ศีรษะ ถงเสียเมิน ถงเสียเมิน นักเรียนทั้งหลาย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไป บทเรียนบทนี้ อี เออ ซัน ซื่อ อู่ ลิ่ว ชี ปา จิ่ว สือ อี เออ ซัน ซื่อ อู่ ลิ่ว ชี ปา จิ่ว สือ เหล่าซือเห่า เหล่าซือก็คือคุณครู เห่าก็คือสวัสดี เหล่าซือเห่า ถงเสียเมินเห่า ถงเสียเมินเห่า หนีเห่า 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 จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน หนีเห่า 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 จ้ายเจียน จ้ายเจียน โอเคเนาะ บทนี้น่าจะได้อยู่แล้ว เรามาดูตรงนี้ครับวันนี้ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ นี่ นักเรียนลองอ่านดูซิ มีเลขอะไรบ้าง โอ้ นักเรียนดู ถ้านักเรียนจำ ถ้านักเรียนทบทวนตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปบทที่1นักเรียนดูตรงนี้นะ นิ้วนะ เห็นไหมครับ นิ้วเนี่ยมีเต็มไปหมดเลย เห็นไหม ก็จะบอกไว้ว่า e ก็คือเส้นเดียว e เอ ซัน ซื่อ อู่ ลิ่ว นักเรียนดูตัวสีแดงไว้นะ ลิ่ว ชี ปา จิว สือ นักเรียนจำตัวอักษรเหล่านี้ได้ไหม ถ้านักเรียนจำได้พอเปิดมาหน้านี้ หน้าที่ 16 นักเรียนก็จะเจอพวกเราเลขเหล่านี้นะครับ นักเรียนก็ลองโทษ หน้าผิด ต้องเป็นหน้าที่ 18 แล้วนักเรียนก็ลองดูเลขตัวไหน นักเรียนเจอเลขตัวไหน นักเรียนก็ลองฝึกอ่านดูนะให้นักเรียนกลับไปดู แล้วนักเรียนก็อ่านตามเลย เจอตัวไหนอ่านตัวนั้น เช่น เนี่ย e เอ ซัน ใช่ไหม e เอ ซัน ต่อไป โอ้นี่ ซัน เอ e ถูกไหม เดี๋ยวมันไล่กลับ ซัน เอ e ต่อไป อีเออซันซื่ออูลิ่วชีถ้านักเรียนเอ๊ะตัวนี้อ่านว่าอะไรนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูหน้านี้หน้าที่ เท่าไหร่เนี่ยนักเรียนก็ย้อนกลับมาดูที่หน้า13นะว่าเลขตัวสีแดงแต่ละตัวเนี่ยคือเลขอะไรและอ่านว่าอะไรนักเรียนก็จะหาเจอง่ายๆนะก็แถวแรกก็จะเป็น e เอซัน ซันเอ อี อีเอซันซื่ออูลิ่วชีเห็นไหมต่อไปแถวที่2นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูหน้าที่10เท่าไหร่ โทษเป็นหน้าที่10 13นักเรียนก็กลับย้อนไปดูใหม่อีกรอบนึงว่าแต่ละเลขที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วคือเลขอะไรตรงตัวสีแดงก็จะบอกไว้มันก็จะทำให้นักเรียนจดจำตัวเลขได้นั่นเองตัวอักษรภาษาจีนได้นักเรียนก็ดูเนาะ สือสือ อู่ในนี้ครูขออ่านไปเลยนะถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูนะ สืออู่ลิ่ว สืออู่ชี สือปา สือจิ๋ว เออสืออีอีกรอบเนาะสืออู่ลิ่ว สืออู่ชี สือปา สือจิ๋ว เออสืออี ต่อไป เอออู่ลิ่ว เอออู่ชี เออปา เออจิ๋ว ซันสืออี ซันอู่ลิ่ว ซันอู่ชี ซันปา ซันจิ๋ว ซื่อสืออี ซื่ออู่ลิ่วนักเรียนฝึกจากช้าๆก็ได้นะ ซื่ออู่ชี ซื่อปา ซื่อจิ๋ว อู่สืออี อู่อู่ลิ่ว อู่อู่ชี อู่ปา อู่จิ๋ว ลิ่วสืออี ต่อไปลิ่วอู่ลิ่ว ลิ่วอู่ชี ลิ่วปา ลิ่วจิ๋ว ชีสืออี ชีอู่ลิ่ว ชีอู่ชี ชีปา ชีจิ๋ว ปาสืออี ปาอู่ลิ่ว ปาอู่ชี ปาปา ปาจิ๋ว จิ๋วสืออี จิ๋วอู่ลิ่ว จิ๋วอู่ชี จิ๋วปา จิ๋วจิ๋ว เนี่ยตรงนี้สำคัญนะ ตัวกลางนะ นักเรียนอ่านพร้อมกัน ป่าย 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 ป่ายแปลว่าหลักร้อย ตัวหน้าคือตัวเลขอะไรนักเรียน ขีดเดียวก็เป็น นักเรียนไม่รู้ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูหน้าที่ 13 หรือว่านักเรียนจดใส่กระดาษไว้ต่างหากก็ได้นะ จะได้ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเปิดไปย้อนไปย้อนมา ก็เป็น e ป่าย e e ป่าย e เห็นไหมนักเรียนลองฝึกดูนะ ทีละแถวช้าๆก็ได้ e เอซัน ซันเออี อีเอซันซื่ออู่ลิ่วชี ต่อไป สืออู่ลิ่ว สืออู่ชี สือปา สือจิ่ว เออสืออี เอออู่ลิ่ว เอออู่ชี เออปา เออจิ่ว ซันสืออี เอออู่ลิ่ว ซันอู่ชี ซันปา ซันจิ่ว ซื่อสืออี ซื่ออู่ลิ่ว ซื่ออู่ชี ซื่อปา ซื่อจิ่ว อู่สืออี ต่อไป อู่อู่ลิ่ว อู่อู่ชี อู่ปา อู่จิ่ว ลิ่วสืออี ไป ลิ่วอู่ลิ่ว ลิ่วอู่ชี ลิ่วปา ลิ่วจิ่ว ชีสืออี ต่อไป ชีอู่ลิ่ว ชีอู่ชี ชีปา ชีจิ่ว ปาสืออี ปาอู่ลิ่ว ปาอู่ชี ปาปา ปาจิ่ว จิ่วสืออี จิ่วอู่ลิ่ว จิ่วอู่ชี จิ่วปา จิ่วจิ่ว อิป่ายอี อิป่ายอี 一百一 นักเรียน การบ้านวันนี้ ให้เวลา 1 อาทิตย์เลย พอเมื่อไหร่นักเรียนก็ลองอัดนะครับวิดีโอเนี้ยมาให้ครูเนี่ยอ่านท่อนเนี้ยลองให้ครูฟังหน่อยเนาะบันทึกเสียงมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้เดี๋ยวนักเรียนบางคนเขินกล้อง ก็แล้วแต่นักเรียนนะเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนอ่านตรงเนี้ยนักเรียนจะได้รู้ว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยมันคือเลขอะไร แล้วเมื่อเอามารวมกันมันจะเป็นเลขเท่าไหร่ เช่นสืออู่ลิ่ว สืออู่ลิ่วมันอาจจะไม่มีความหมาย เพราะสือแปลว่า10อู่แปลว่า5ลิ่วแปลว่า6สืออู่ลิ่วมันไม่ใช่56แต่ว่ามันเป็น15 6ใช่ไหมในความเป็นจริงมันก็ยังไม่มีเลขแต่อย่างเช่น มีเลขไหมในนี้ไม่มีเลยมีแค่เนี่ยเออสืออีซันสืออีเนี่ยเหล่านี้แถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ใช้ได้ แต่ตรงนี้มันจะเป็นเลขให้นักเรียนฝึกอ่านนะ เลขตัวไหนอ่านว่าอะไรนักเรียนก็ลองย้อนกลับไปดูหน้าที่ 13 นะครับนักเรียน นักเรียนจะจดกระดาษไว้ก็ได้นะว่าตัวสีแดงเนี่ยมันคือเลขอะไร นักเรียนอ่าน1ถึง10เป็นอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้นักเรียนจะได้ฝึกวิธีการจำตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยไอตัวสีแดงเนี่ยแหละแล้วพอนักเรียนเห็นตัวหนังสือเหล่านี้นักเรียนก็จะรู้ว่ามันอ่านว่าอะไร พอนักเรียนเนี่ยคือขั้นตอนแรก นักเรียนเห็นปุ๊บยกจกเนี่ยนักเรียนเห็นตัวเนี้ยนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเลขอะไรเนี่ยคือเลขอะไร แต่เวลาเอามารวมกันเนี่ยนักเรียนก็จะมี common sense ก็คือความรู้สึกว่าอ๋อไอเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลได้ไหมมันต้องฝึกจากแบบนี้นะครับแบบฝึกหัดลักษณะแบบนี้ก่อนแล้วนักเรียนก็จะเกิดการพัฒนานะครับการบ้านสัปดาห์นี้ก็เอานักเรียนพร้อมนะครับผิดไม่เป็นอะไรครับผิดไม่เป็นอะไรเลยลองฝึกอ่านดูเห็นตัวอะไรลองอ่านตัวนี้มาพอนักเรียนเห็นบ่อยๆนักเรียนสมองนักเรียนก็จะจดจำกล้ามเนื้อ ในโสตประสาทของเราก็จะจำตัวเหล่านี้ได้อะตัวอักษรภาษาจีนมันอาจจะเยอะก็จริงแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับเราก็จะจำได้อัตโนมัติเหมือนคุณเราซื้อเนี่ยเราซื้อก็ผ่านการฝึกแบบเนี้ยการดูตัวหนังสือภาษาจีนเหล่านี้เยอะมากๆครับตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนี่แหละมันจะทำให้เราเป็นนะครับยังไงก็ให้นักเรียนฝากไว้นะครับการบ้านหน้าที่18นะครับให้นักเรียนลองอ่านดูนะครับลองดูนะครับยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ลองอัดวิดีโอมาให้คุณครูฟังดูนะครับผิดไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ฝากไว้ 再见。